เจ็ดลัคนาราศีมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานก้าวหน้าในปี สองห้าหกเจ็ด ครับสวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงาน เรื่องงานเรื่องธุรกิจ หรือแม้กระทั่งใครที่ค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งใครที่ทำงานประจำนะครับ ต้องมีตำแหน่งแห่งหน มีลูกน้อง มีผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็มีผู้บังคับบัญชานะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าเจริญเติบโตอ่ะนะ เกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในปีหน้าเนี่ย ปี หกเจ็ด เนี่ยนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของปี หกเจ็ด นะ อ่า คาดว่าทุกคนก็น่าจะได้รับชมเนี่ยยาวไปถึงปี หกเจ็ด นะครับ ในปี หกเจ็ด เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ลัคนาราศีครับ เจ็ด ลัคนาราศีหรือว่า เจ็ด ราศีที่โดดเด่นมากๆเรื่องของการงานนะ อันนี้เราอาจจะไม่ดูเรื่องของแบบภาพรวมหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้อาจจะไม่ได้จัดอันดับเอาไว้ว่าใครมาที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรอย่างนี้ แต่จะมาบอกว่า เจ็ด ราศีหรือ เจ็ด ลัคนาราศีเนี้ยมีใครบ้างนะครับ มีคุณหรือเปล่านะ <laughs> เพื่อที่อะไรนะครับ คนเราเนี่ยเอาจริงนะ ถ้าเกิด คือ คือบางคนอาจจะแบบไม่ได้ทำงานนะ อาจได้รับการ support ดูแลอาจจะจากสามีจากภรรยาจากคุณพ่อคุณแม่จากใครก็ตาม แต่อันนั้นคือส่วนน้อย ต้องบอกอย่างนี้ อ่ะ อันนั้นคือส่วนน้อย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีอาชีพกันทั้งนั้นใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ในเมื่อเป็นอาชีพที่เลี้ยงชีพตัวคุณได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการตรวจดวงชะตานะครับ การดูภาพรวมหรือแม้กระทั่งการตรวจดวงชะตา เอ่อ รายบุคคลเองก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยแหละ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ แถวนี้เราจะดูเรื่องของอาชีพกัน แต่ว่าอาชีพของคุณเนี่ยมันจะสามารถสร้างเงินหรือว่า make money นะครับนะ สร้างความมั่งคั่งให้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะ อันนี้เราเคลียร์กันก่อนนะ อ่า ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวหมอแมนทายไปเจ็ดลัคนาราศีนี้ เดี๋ยวทายว่าการงานดีได้เลื่อนขั้นนะ แต่ภาพรวมเฮ้ยคุณอาจจะเดี๋ยวปีหน้าปีหกเจ็ดมาคุณอาจจะบ่นว่าโอ้พอการงานดีแต่ทำไมเงินมันติดขัดนู่นนี่นั่นต้องแยกกัน การงานการงานดีประสบความสำเร็จ บางคนมีตำแหน่งแห่งหน แต่เงินทองไม่พอใช้ก็มี ถูกไหม <laughs> นะ แต่บางคนมีตำแหน่งแห่งหน และสามารถ manage จัดการการเงินเศรษฐกิจในครัวเรือนได้ดี ก็มีเงินใช้ มีเงินเก็บ เห็นไหม อ่า เพราะนั้นมันหลากหลายปัจจัย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงแค่หนึ่งปัจจัยคือในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ มันจะมีเจ็ดราศีหรือว่าเจ็ดลัคนาราศีที่โดดเด่นเกินกว่าเพื่อนเลยนะครับนะก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมนะฮะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากหมอแมนพลังเลขครับ เอาละครับเราไปกันเลยครับ ราศีทั้งเจ็ดนี้ไม่ได้จัดอันดับเอาไว้เดี๋ยวขอพูดไล่ไปทีละราศีเลยแล้วกันนะครับราศีและลัคนาราศีแรกครับแน่นอนครับจองที่นั่งจองกฐินเลยนะราศีลัคนาราศีพฤษภครับ พฤษภนี่คือปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราจะทายในเรื่องของความดีความเฮงดวงดีในปีหกเจ็ดเนี่ยเราเราหนีพฤษภไม่ออกนะครับเพราะว่าภาพรวมของเขาดาวพฤหัสบดีจะทับลัคนาราศีวันที่สามสิบเมษายน แล้วดวงรัตนโกสินทร์ดวงเมืองไทยเนี่ยทักษะคือคุณภาพของดาวเนี่ย ในปีหน้าเนี่ยหลังวันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัส ดาวพฤหัสบดีจะปรับเปลี่ยนจากกาลกินีเข้าไปสู่ภพมนตรีนะครับตำแหน่งมนตรีมนตรีแปลว่าการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูการได้รับการสนับสนุนผู้ใหญ่อุปถัมภ์เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ดูว่าพระฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรพระฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะเนี่ยนอกจากแปลว่าโชคลาภแปลว่าอาชีพ อาชีพการงานนะธุรกิจจุดที่นั่งที่นอนที่เราอยู่ ที่พำนักอาศัยเห็นไหมอ่าพอมันทับลัคนาราศีแสดงว่าเฮ้ยอาชงอาชีพมีการ เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อหนุนผลักดันดวงชะตา นะครับการต่อสู้ที่คุณเคย มุมานะ เคย ศึกษาเรียนรู้เคยพยายามเคยริเริ่มมาก่อนหน้านี้แล้วยังไม่สำเร็จผล หลังสามสิบเมษายนเรื่องธุรกิจการงานการบุกเบิกต่างๆที่คุณพยายามจะสำเร็จผลนะครับ นี่คือลัคนาราศีพฤษภฝากเอาไว้นะครับต่อมาเนี่ยถ้าพูดถึงพฤษภอ้างอิงดาวพฤหัสบดี จะไม่พูดถึงราศีนี้ก็ไม่ได้นี่คือราศีหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จเรื่องงานนั่นคือราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ พิจิกเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวแทนการเงินและเป็นตัวแทนเรือนเรือนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเรือนปุตตะปุตตะเนี่ยเขาแปลว่าบุตรบริวารปุตตะแปลว่าลูกน้องปุตตะแปลว่ารักใหม่และปุตตะแปลว่างานใหม่นะฮะ หรือปุตตะอาจจะแปลว่าโชคลาภด้วยก็ได้นะแต่ในหนึ่งในความหมายของเรือนปุตตะแปลว่างานใหม่เพราะฉะนั้นในยะตรงนี้พิจิก ถ้าใครที่กำลังตกงานอยู่นะ ปีหน้าได้งานใหม่ที่ถูกใจได้งานที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน ใครที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ตกงานหรอกแต่มีแพลนไว้อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนงานหรือมีเกณฑ์อยากจะได้ไปรับตำแหน่งใหม่นะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหลังวันที่สามสิบเมษายนปีหกเจ็ด นะครับจะทำให้ มีลูกน้องนะมีผู้ใต้บังคับบัญชา มากขึ้นหรือถ้ายังไม่มีก็จะมี จะทำให้ได้เงินมากขึ้นถ้าใครทำงานมีเงินเดือนคุณก็จะได้ขึ้นเงินเดือนหรือจะได้งานใหม่ที่เงินเดือนมากขึ้น ใครทำธุรกิจส่วนตัวจะมีเกณฑ์ขยับขยายก้าวหน้าอาจจะมีบริวารเพิ่มหรือมีลูกค้าเพิ่ม ปุตตะแปลว่าลูกค้านะฮะดาวปุตตะเล็งลัคนาราศีนะลูกค้าเพิ่มนะก็นี่คือการก้าวหน้าไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำงานอิสระก็ตามนะก็ต้องมีลักษณะของความก้าวหน้าเข้ามาในดวงชะตานะครับนี่คือพิจิกนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกรกฎครับ กรกฎนี่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนอริและสุภะ คล้ายๆกับ ราศีพฤษภ นะครับเพราะว่าอริก็แปลว่าความที่ต้องริเริ่มนะต่อสู้อะไรที่ฝ่าฟันมาอะไรที่ริเริ่มมาบางคนเปิดธุรกิจช่วงที่ผ่านมาหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเปิดธุรกิจแต่ยังไม่ปัง นะยังรู้สึกยังติดขัดยังต้องเสริมต้องเพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่างมันรู้สึกยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ สามสิบเมษายนเป็นต้นไปธุรกิจลงตัว ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าความก้าวหน้า นะความเจริญงอกงามในชีวิตดาวดวงนี้ขยับเข้าเป็นสามไม่ใช่สาม สิบเอ็ดแก่ลัคนานะในตำแหน่งลาภะเขาเรียกว่าความก้าวหน้าเข้าสู่ตำแหน่งลาภะเนี่ยแสดงว่าได้ลาภผลในชีวิตนะเป็นความก้าวหน้าเป็นความเจริญงอกงามในชีวิตหรือได้เป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสุภะแปลว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสุภะแปลว่าการสอบแข่งขันเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าอ่านเรียนหนังสือนะศึกษา เอ่อเล่าเรียน จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็จะอ่านเขียนเรียนหนังสือสอบแข่งขันประสบความสำเร็จนะฮะนี่คือลัคนาราศีกรกฎนะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับติดยศ <laughs> นะใครแล้วแต่ว่าจะทำงานอะไรนะกรกฎเนี่ยนี่โดดเด่นนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีสิงห์ครับ อ่าสิงห์ก็เอาติดเหมือนกันนะเพราะอะไร ราศีสิงห์เนี่ย พฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจริญปุตตะแปลว่าอะไรงานใหม่ นะแปลว่างานจ็อบงานเสริมงานใหม่งานจ็อบงานเสริมดาวดวงนี้นะครับโคจรนะ ก่อนจะโคจรบอกก่อนว่าอีกเรือนหนึ่งเขาเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งอาจจะฟังดูเลยเฮ้ยมรณะมันไม่ดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นมรณะมีหลายความหมายนอกจากแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วแปลว่าต่างประเทศนะแปลว่าความเป็นความตายนะแปลว่ามรดกนะครับ ดาวดวงนี้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะครับมรณะกัมมะปุตตะมรณะกัมมะเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเป็นงานที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกนะเกี่ยวกับต่างประเทศมีกลิ่นไอของต่างประเทศหรือแบรนด์ต่างประเทศสินค้าต่างประเทศ นะครับเข้าสู่เรือนการงานแสดงว่างานของคุณจะต้องเกี่ยวข้องนะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆหรือได้ปรับได้ยกระดับสิ้นสุดจากอีกที่หนึ่งแล้วไปยกระดับอีกที่หนึ่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานครับ นี่คือราศีสิงห์นะครับนะ มันดีอยู่แล้วถึงแม้ว่า เขาจะไปอยู่กับดาวมฤตยูคนก็บางท่านอาจจะกลัวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงแต่มฤตยูคือนวัตกรรมคือการริเริ่มเห็นไหมการปรับเปลี่ยนบางคนอาจจะเปลี่ยนอาชีพก็ได้ เคยทำอีกสายงานหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนไปทำอีกสายงานหนึ่งหรือว่าเรียนมาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าไปทำงานอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้นี่คือราศีสิงห์นะครับ ราศีต่อมาครับคือราศีและลัคนาราศีกันนะครับนะไล่กันมาเลยนะครับกันนี่ต้องทายนะฮะเพราะว่า มันก็ชัดเจน นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ย โคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะ แปลว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่แล้วแล้วดาวมฤตยูอยู่ในเรือนสุภะต้องมีการปรับเปลี่ยน นะปรับผลัดเปลี่ยนผลัดใบนะฮะ ต้องมีการเขาเรียกว่าล้างไพ่แล้วปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีแน่นอน บางทีอาจเกี่ยวกับเรื่องของ การมีหุ้นส่วนใหม่ถ้าคุณทำงานที่ไม่ใช่งานประจำคุณทำธุรกิจคุณทำการค้าอะไรต่างๆที่มีหุ้นส่วนคู่สัญญา คุณจะได้หุ้นส่วนคู่สัญญาใหม่ที่ดีแล้วยิ่งโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะสินค้านำเข้าส่งออก ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย import export เนี่ย ได้ผลดีมากเลยมีลักษณะของการ ความก้าวหน้าที่เห็นได้ชัด จับได้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นเนื้อเป็นหนังนะคราวนี้ จากที่ณขณะปีหกหกที่หมอแมนอัดคลิปอยู่เนี่ยนะบางทีจับต้องอะไรก็ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะ มันมีเนื้อกับน้ำเราอาจจะไปคว้าน้ำซะเยอะหน่อย นะแต่ปีหกเจ็ดหลังสามสิบเมษายนนี้เนื้อเนื้อต้องบอกงี้เนื้อเนื้อนะครับใครที่รอในการสอบแข่งขัน คุณได้การ support อุปถัมภ์ค้ำชูจากเพศตรงข้ามในการเล่าการเรียนด้วย นะครับ ใครที่น้องๆหนูๆบางทีเรียนมัธยมหรือว่าเรียนมหาลัยเนี่ยนะที่อาจจะมีมีแฟนมีความรักในวัยเรียน จะช่วยกันนะจะช่วยกันติวช่วยกันอ่านช่วยกันเอ่อ อ่านหนังสือช่วยกันศึกษานะจนสอบได้เออนะ <laughs> นี่มันเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเพศตรงข้าม อุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อหนุนนะเออเขาเขาเรียกว่าอุปถัมภ์อ่ะอ่ะเพศตรงข้ามอุปถัมภ์เอางี้ดีกว่า นะครับรวมไปถึงครอบครัวก็อุปถัมภ์ด้วย นะครับก็ถือว่าโดดเด่นนะครับราศีกันจะพิเศษอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ได้มีเกณฑ์เลื่อนถ้าคุณไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ได้ขยับขยายในเรื่องธุรกิจการค้าการขายคุณจะได้ทรัพย์สิน ที่ดูดี ที่ทำให้คุณนั้นเปรียบเสมือนยกระดับขึ้นมา มีวิทยาฐานะที่สดใสเปล่งปลั่งขึ้นเช่นได้รถใหม่ที่แพง มาเป็นรถแบบ ไฮเอ็นหน่อยนะไฮโซนิดนึงนะครับถ้า ไม่รู้ล่ะยี่ห้อไหนขอไม่เอ่ยแล้วกันเอาเป็นว่าจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหดูดีมีชาติตระกูลขึ้นนะครับ หรือจะได้บ้านได้คอนโดได้ทรัพย์สินอะไรที่มันสวยงามมันใหญ่โต นะใหญ่โตโอโถง ทำให้เราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมีพระเขาเรียกว่ามีความ ที่สังคมยอมรับมากขึ้น นะครับจะแบ่งเป็นอย่างนี้ว่ากันเนี่ยราศีกันจะมีเรื่องทรัพย์สินเข้ามาด้วยที่จะประสบความสำเร็จ นะครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูครับค่อนข้างดีเลยนะครับ ราศีต่อมาครับราศีและลัคนาราศี มังกรครับ มังกรเนี่ยนะใช้ได้เลยนะครับ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลง นะแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแปลว่าสังคม ดาวดวงนี้เข้าสู่ตำแหน่งปุตตะบ่งบอกว่าคุณจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสังคมหรือเพื่อนร่วมงานใหม่นะเพราะฉะนั้น แน่นอนนะคนจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่เปลี่ยนสังคมเพื่อนร่วมงานใหม่มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายนะฮะ แล้วน้อยคนนะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายแล้วระดับมันจะต่ำลง ยาก มีแต่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วระดับมันสูงขึ้น คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้ตำแหน่งใหม่จะได้ไปในองค์กรใหม่หรือแม้กระทั่งในองค์กรเดิมแต่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานนะก็จะได้ในสิ่งที่ดีๆอันนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชัดเจนแต่ว่าจะเปลี่ยนไปแล้วอ่าตัวคุณจะ รู้สึกโอเคไหมอ่ะก็ต้องอีก อีก step หนึ่งนะสำหรับมังกรนะแต่ไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะมังกรเองก็เป็นดาวธาตุดิน ส่วนดาวดวงนี้เป็นดาวพฤหัสก็เป็นดาวธาตุดินนะครับ ย้ายเข้าสู่เนี่ยพฤษภเนี่ยก็เป็นราศีธาตุดิน <laughs> มังกรก็เป็นราศีธาตุดินใช่ไหมมันก็ได้ดูแล้วน่าจะได้ผลดีนะครับมากกว่าเสียนะครับ อ่ามังกรก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับและราศีสุดท้าย ที่จะมีความเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะการงานก้าวหน้าในปีหกเจ็ดคือราศีและลัคนาราศีมีนนะ มีนเนี่ยมาก็ชัดเจนนะเพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณ แล้วก็เป็นดาว เจ้าเรือนการงานฟังให้ดีนะเจ้าของบ้านในเรื่องของการงานเพราะนั้น ดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งไหนอยู่ตำแหน่งไหน นะจะดีหรือเสีย ถ้าดาวดี การงานราศีมีนดี ถ้าดาวพฤหัสบดีเสีย การงานมีปัญหา นะให้คุณสังเกตนะการโคจรของดาวพฤหัสบดีนะครับ ราศีมีนเนี่ยดาวประจำตัวก็เป็นดาวพฤหัสบดีเหมือนกันคุณเป็นคนที่โดดเด่นอยู่แล้วเรื่องของความคิดความอ่านนะวิชาการข้อมูลการศึกษาการค้นคว้าวิจัยนะครับจะทำอะไรแล้วก็รอบคอบนะต้องรู้จริงต้องมีข้อมูลนะถึงจะทำนะแต่บางทีก็อาจจะแบบติดในเรื่องของการคิดนานไปนิดนึงนะครับนั้นก็มีข้อเสียบ้างนะครับแต่ว่าในปีหกเจ็ดเนี่ยนะ ดาวพฤหัสเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะเนี่ยเขาบอกว่าคือในองค์กรก็จะได้รับการ support สนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานถ้าเกิดมีการโหวตกันนะนะว่าจะให้ใครนะได้ตำแหน่งหรือว่าจะได้งานนี้ไปนะ เพื่อนจะโหวตคุณเนี่ย ราศีมีนเนี่ยจะได้รับการ support สนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานจากสังคมที่คุณอยู่นะครับดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยดาวเจ้าเรือนการงานยกเข้าสู่ดาวมฤตยูครับอยู่คู่กันร่วมเรือนกับดาวมฤตยูแสดงว่าการงานคุณต้องมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียน เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น นะเพราะว่าองค์รวม องค์รวมของ ดวงของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยดาวพฤหัสบดีจรเป็นมนตรีนะก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการอุปถัมภ์ค้ำชูนะการถูกผลักดันเกื้อหนุนผู้ใหญ่อุปถัมภ์ใช่ไหมนะแต่ดูดวงคนเนี่ยมันก็ต้องดูดวงภาพรวมนะในดวงเมืองด้วยเพราะว่าอะไรคนอาศัยอยู่ในเมืองไทยนะ <laughs> คนคนเนี่ยคนไทยนะอาศัยอยู่ในเมืองไทยเราดูดวงคนไทยแล้วดูดวงภาพรวมนะของดวงเมืองไทยด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันทายว่าดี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 ในขณะนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ยังจรเป็นกาลกินีอยู่มันดีแบบไม่เต็มที่เหมือนหายใจไม่เต็มปอดนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยหลังสามสิบเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสบดี โคจรได้นะคุณภาพเป็นมนตรีแล้วนะแปลว่าอารุ่มอร่วยกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะผลักดันกันได้อุปถัมภ์กันได้เห็นไหมโอนอ่อนผ่อนปรนกันได้เห็นไหมทุกอย่างคุยกันได้หมดเออนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคุยกันได้หมดนะครับเพราะนั้น ราศีมีนและก็ลัคนาลัคนาราศีมีนก็เป็นราศีเนี่ยที่โดดเด่นนะฮะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ก็ครบถ้วนนะ เจ็ดราศีหรือว่าเจ็ดลัคนาราศีอันเนี้ยนะคุณไม่ต้องไม่ต้องดราม่าว่าเฮ้ยไม่ติดนู่นนี่นั่นทำไมแล้วแต่หัวข้อนะครับเดี๋ยวหมอแมนจะเอายกเอาหัวข้อต่างๆเนี่ย มาให้รับฟังรับชมกันแล้วก็จะแยกกันไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวคลิปนี้จะพูดเรื่องนี้ ถ้าพูดเรื่องนี้ราศีอะไรดีนะบางคลิปจะพูดเรื่องเงินราศีอะไรดีบางคลิปพูดเรื่องอย่างคราวที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยราศีที่มันพลิกร้ายกลายเป็นดีเห็นไหมก็แสดงว่ามันต้องร้ายมาก่อนใช่ป่ะอ่าแต่ละวันนี้เกี่ยวกับราศีที่เด่นเรื่องการงานแสดงว่างานคุณอาจจะดีมาอยู่แล้วก็ได้แล้วก็มีการขยับขยายต่อยอดในปีหน้าหรืองานคุณอาจจะยังไม่ดีนะมีติดขัดนะแต่วันพลิกกลายเป็นดีในปีหน้านะมันก็รวมๆกันอยู่นะครับขอทุกท่านนะครับรับฟัง guideline ดวงชะตาจากหมอแมนพลังเลขอย่างมีความสุขมีความสุขมีความหวัง guideline ในชีวิตนะฮะดูดวงดูให้เป็นประโยชน์นะไม่จำเป็นต้องไปดูแบบงมงายหรือทำพิธีไสยศาสตร์อะไรก็ตามเราดูแนวทางของดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าที่มีดวงดาวจริงๆนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์หวังว่าจะชื่นชอบวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ